สวัสดีพี่น้อง มามาพี่น้อง มื้อนี้สิพาคั้นส้มผัก <laughs> ทำส้มผักพี่น้อง ทำส้มผักกะหล่ำ ล้างแล้วเด้อมือ <laughs> น้องน้อย น้องน้อย เอาเบิ่งสูตร กะหล่ำแล้วก็หอมเด้อ คั้นใส่เกลือเด้อ เดี๋ยวคั้นให้เบิ่ง คืออยากส้มผักพี่น้อง จะได้ไปฝากเพื่อนนำ นี่ คั้นใส่เกลือ คั้นให้จนอ่อนเด้อ คั้นจนอ่อน ตามจริงก็ต้องผึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผึ่งกะหล่ำ ผึ่งกะหล่ำให้อ่อนๆ ก่อน แต่ว่ามันอากาศหนาว มันผึ่งบ่ได้ มันก็บ่อ่อนอ่ะ เฮาต้องคั้นเองอ่ะ คั้นใส่เกลือ คั้นใส่เกลือแล้วก็ไปล้างน้ำ สำหรับข่อยล้างสองน้ำพี่น้อง นี่ ถ้าอยากให้มันอ่อนเดียวใส่เกลือหลายๆ แต่ว่าพวกเฮาต้องล้างออกอีก มาคั้นส้มผักให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแต่ส้มผักเด้อ <laughs> ง่ายๆ เด้ บ่ยากเด้ ของดองแล้วบัดนี้ก็มีน้ำข้าวหมา ใส่น้ำข้าวหมา ใส่น้ำตาล ข่อยใส่น้ำตาลพร้อมให้มันส้มไว ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามาเป็น เฮ็ดกินเองเบิดพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกเมืองนา อยากหยังก็ทำกินเอง เดี๋ยวสิคั้นให้เบิ่งจน เดี๋ยวสิคั้นจนอ่อนเนาะ ใกล้อ่อนแล้วนี่ ใกล้สิได้เอาแล้วนี่ ต้องลงแรง เขย่าสักหน่อย เอาแต่กะหล่ำก็ได้เด้พี่น้อง แต่ว่าใส่หอม ใส่กะหล่ำมันสิแซ่บ เพราะว่าความหวานของกะหล่ำ ความหวานของกะหล่ำมันสิออก มันผสมกับหอมเนาะ มันเข้ากัน เพี้ยนเอ้ย รอกินเด้อเพี้ยนเด้อ เฮ็ดแล้วก็ไปสู่กันกินกับเพี้ยนซั่นตั๊ว งานของหมักของดองนี่ มอบหมายหน้าที่ให้อีฉันเลยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าอีฉันมักหลายของหมักของดองนี่ มักเฮ็ดดอกว่า <laughs> ประเภทส้ม ส้มงัว ส้มหมู <laughs> เอ้ย ต้องหาซื้อตีนงัวมาใส่ก่อนนะ พี่บัวพันธุ์ เนาะ ใส่ตีนงัวเนาะ <laughs> อิหยังลูกหล่ะ มาส่องเบิ่งติ แม่นานี่มาส่องเบิ่งอีแม่เฮ็ดหยัง พอไหนอีแม่คั้นส้มผักให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าก็สิเฮ็ดเป็นกันแน่ทุกคนแหละเนาะพี่น้องเนาะ แค่ว่าคั้นส้มผักซื่อๆ นี่ได้แล้วเด้อ คั้นส่ำนี้ข้อยสิไปล้างน้ำเด้อ บาดนี้มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งตอนล้างน้ำแล้ว ตอนผสม ล้างน้ำก็ล้างออก บั้นออกดีๆ เด้อ ข้อยล้างสองน้ำ ล้างน้ำเกลือออกเด้ บาดนี้ก็ เดี๋ยวข้อยไปล้างน้ำก่อนบาดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่ว่าผสมใส่ข้าวหม่าเนาะพี่น้องเนาะ ล้างแล้วเด้อพี่น้องนี่ ล้างแล้ว ล้างแล้ว ล้างสองน้ำ เห็นปะ ล้างสองน้ำสะอาดแล้วนี่ บัดนี้ข้อยสิมาผสมเกลือ มึงซ้อนเกลือ ซ้อนหน่อยกะใจเด้อพี่น้อง ผสมเกลือ นี่ ง่ายๆ เนาะ เฮ็ดเป็นสุคนเด้อข้อยว่า รับรองว่าสูตรนี้บ่เน่า นี่เฮาผสมเกลือแล้ว กะใส่แล้ว อย่าเอาเค็มหลายมันสิกินบ่ได้ ถ้าเอาจางหลายก็สิเน่า แต่ว่าบ่เคยเน่าจักเทื่อดอกข้อยเฮ็ดอะ มีแต่แซ่บ แล้วก็คั้นให้เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าอยากรู้ว่ามันรสชาติเป็นจั่งใด เฮาสามารถซิมได้เด้ เอามือแตะเอาซิมได้เลย หรือซิมกะหล่ำได้เลยพี่น้อง เค็มจางเฮาสิฮู้ เดี๋ยวมาพี่น้อง ข้อยเอาน้ำตาลมาใส่ก่อน น้ำตาลก็ใส่กะเอา เพราะว่าหวานจักหน่อย บ่ใส่ชูรสเด้อ ใส่แต่น้ำตาล ใส่น้ำตาล น้ำตาลนิดนึง กะเอาเด้อนี่ นี่ ตามใจชอบ เฮาซิมได้เด้ส้มผัก ใส่น้ำตาลแล้ว แล้วก็คั้นให้เข้ากัน แล้วก็สิซิม กะว่าเฮาใส่น้ำข้าวหม่าแม่นบ่ กะใส่น้ำข้าวหม่าไว้ มันสิพอดีจั่งซี้น่ะ ง่ายสุดๆ เด้ คั้นส้มผัก ส้มผัก ส้มงัว ส้มหมู เป็นสิ่งที่ไม่ยาก แต่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มข้อยบ่เคยเฮ็ด อยากเฮ็ดเป็นอยู่ สิหน่อไม้ที่ว่าหามาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม นี่ แค่นี้ แค่นี้ เดี๋ยวข้อยซิมก่อนนะ ซิมเบิ่งก่อนเด้อ ว่ามันจางหรือมันเค็ม ใส่เกลืออีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้อง จางจังหน่อย นี่โอเคแล้ว นี่เขาสามารถซิมได้เด้ ซิมกาซิม เวลาเขาใส่น้ำเข้ามา มันคือแซ่บแล้ว <laughs> บีบบักนาวใส่กินเลยนะพี่น้องเนาะแซ่บแล้ว นัวแล้ว โอเค อันนี้ปุกข่อยเสียมาใส่นี่พี่น้อง ข่อยใส่ปุกเด้อนี่ ใส่ปุกเลยเห็นบ่ หยุมบ่โลด จังไดก็ลุยมือแล้วแหละ ล้างอยู่ดอก มีถุงมืออยู่เลยพี่น้องข่อยคือบ่ใส่ จะตีกันเด้อ เพราะว่าใส่มือสดๆมันถนัดนะใส่ถุงมันบ่ถนัด ถนัดสดๆใส่มือ นะ โอเค โอเคเป็นอย่างนี้พี่น้องเป็นอย่างนี้แล้วก็เฮากดใจ ข่อยมาเขาไว้นี่ ง่ายง่ายสุดๆเฮ็ดง่ายๆแบบที่นี่น้ำเข้ามาข่อย มาแล้วน้ำเข้ามานี่มาเข้าไว้ได้อพี่น้องนี่ น้ำเข้ามาเอาจังสีใส่เลยดิ ลิ้นใส่เลย นี่ กะว่าให้มันท่วมผักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ท่วมพอดีบ่ สดหอดน้ำเด้อพี่น้อง สดหอดน้ำ นี่เรียบร้อยแล้วก็ฝาปิดไว้3 วันพี่น้องได้รับประทาน ฝาคอยไว้ใส่ล่ะ โอเคได้อพี่น้องเด้อนี่เรียบร้อยแล้วนี่ส้มผักเด้อ3 วันมาซิมดูรับรองว่าแซ่บ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เข้ามาเบิงเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายจ้าอันกำลังใจกับกดติดตามกดไลค์เนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายจุ๊บๆ